เดินตามหลังเธอหนึ่งจุล
ลืมโทรศัพท์อะค่ะ ให้มีในช่องหนูเพราะว่าไม่ค่อยโอเค
กำแพงของอายสัวโพด
สวัสดี สวัสดีค่ะ ตอนนี้วันนี้นะคะ วันนี้น้องตุ๊กมีสอบนะคะ เป็นช่วงนี้กำลังสอบเก็บคะแนนนะคะ วันนี้ก็มีสอบวิชารู้เท่าทันสื่อค่ะ รู้เท่าทันสื่อนี่ สมัยนี้ออนไลน์เยอะนะคะ เราต้องเรียนรู้ รู้เท่าทันสื่อ หนูก็เลย เดี๋ยวหนูดูคร่าวๆอยู่แล้ว หนูดูเมื่อกี้ก็ดูวิดีโอเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อว่าเรามีวิธีป้องกันยังไง หรือว่ามีวิธีการตรวจสอบข่าวที่แบบเป็นข่าวเท็จข่าวจริงข่าวปลอมยังไงนะคะ วันนี้นะคะน้องตุ๊กอะเดินทางใช่ไหมคะ ตั้งแต่ตอนเช้าใช่ไหมคะ ตั้งแต่ตอนนู้นนะคะ เดี๋ยวน้องเตงจะเดินออกไปฝั่งนี้ คือน้องเตงอะเดินทางตั้งแต่ตอนเช้ามาจากกรุงเทพมา แล้วหมอกคือมันเยอะมาก ซึ่งตอนนี้ 8 โมงละ แต่ว่าหมอกยังเต็มท้องฟ้าอยู่เลยค่ะ และตอนนี้ก็ 8 โมงแล้วนะคะ แต่ว่าหมอกมันหลาย คือหมอกเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วหนูก็คิดแล้วแหละว่า อื้อหือ หมอก คือหนูไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยคือหมอก หรือว่ามีฝุ่นปะปนไปด้วย ฝุ่น PM ด้วยไหม แล้วฟ้าเหมือนจะฝนด้วยค่ะ หนูหาโทรศัพท์ไม่เจอ ดูสิคะ อย่าบอกนะว่าหนูลืมโทรศัพท์ หนูลืมโทรศัพท์จริงๆด้วยอ่ะ <laughs> ลืมโทรศัพท์อะค่ะ ว้า ขี้เกียจกลับไปห้อง หาโทรศัพท์ไม่เจอ <laughs> จะให้พี่ปูโยนลงมาให้ก็ไม่ได้ มันไม่ใช่น้ำหรืออะไร โอเค อะไรไม่รู้กัดแก้มคันมาก ลืมโทรศัพท์ โห เมื่อกี้หนูกำลังจะดูเวลาว่าเวลามันอายุเวลาเท่าไหร่แล้ว โห หนูลืมโทรศัพท์นี่ บอกเลยนะคะว่าหนูสอบไม่ได้แน่ เพราะว่า น่าจะสอบผ่านโทรศัพท์ I forget my phone. หนูลืมจริงๆ แล้วเมื่อเช้านี่อยากจะบอกเลยว่า หมอกหลายแฮง ลืมโทรศัพท์ โทรศัพท์หนูไปไหน
เออ
โอ้เธอ
ใช่ ตาย โอ้ย ตายแล้ว
มันจะเกิด
น่ากลัวแฮง
เออ จับอยู่ดิ
โทรศัพท์อยู่ในห้อง
โอ้ ไม่ทันละ ต้องวิ่งไปแล้วทีเนี้ย โห เสียเวลากลับขึ้นมา ตาย จารย์สอบแล้ว
ฮอดไสเด้อ
ພຸ້ນ ฮอดหั้นแล้ว ตุ๊กตา <laughs> ทำไมเธอขี้หลงขี้ลืมจังซี่ ไป เดี๋ยวไปเตรียมสอบ มันไม่ทัน ไปละค่ะ ไปละไอ้ปู บ๊ายบาย โอ้ ไปสอบไม่ทันละ ไม่ทันละ ไม่ทันเพราะนี่แหละ
เดินตามหลังพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระภิกษุสงฆ์สามระดับ ระดับคือ หนึ่ง จุลศีลมีอยู่ 26 ข้อ มัชฌิมสงฆ์ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คนสรรเสริญถึงสามระดับ
นี่นะคะ ตอนนี้เตงก็เลิกเรียนแล้วนะคะ หนูเลิกเรียนแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้หนูอ่ะมีเรียนตอนเช้า มีสอบ อันสิวคือ <laughs> หนูไปกดมันแล้วมันก็แดง เพราะว่าเลือดมันออกนะคะ หนูอ่ะกดสิว สิวขึ้นนะคะ แล้วหนูก็เรียนตอนเช้านั่นแหละที่หนูลืมของหนู จากนั้นหนูก็ไม่ได้จับกล้องเลย เพราะว่าหนูเรียน เรียนก็คือเรียนไปเลยค่ะ หนูเรียนตั้งแต่สอบตอนเช้ากลับมากินข้าวที่ห้อง แล้วหลังจากนั้นหนูก็กลับไปเรียนอีกช่วงประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ จนถึง 3 โมง บ่าย 3 จนถึงบ่าย 3 แล้วจากนั้นหนูก็กลับมาที่ห้องประมาณ 3 โมงครึ่งเนี่ยแหละ มาถึงห้องแล้วก็หนูก็เลยหาอะไรกินรองท้อง แล้วจากนั้นหนูก็ หนูก็เรียนพิเศษให้ตัวเองต่อ คือหนูไม่ได้จ้างเรียนนะคะ หนูเรียนพิเศษให้กับตัวเอง คือหนูเรียนคอร์สฟรีในออนไลน์นี่แหละค่ะ เรียนจากครูดิวค่ะ หนูก็เรียนแล้วหนูก็เรียนแล้วหนูก็เพิ่งเสร็จ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมงครึ่งค่ะ หนูเรียนเพิ่งเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ กลับมาหาถ่ายคลิปข้างล่างให้พี่ FC ดูนะคะ วันนี้ก็สอบ เริ่มสอบเก็บคะแนนอะไรแล้วค่ะ ใช่ หนูก็สอบแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เพื่อนๆพี่เฟยกับพี่ล่าชวนไปกินมะม่วงนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวหนูเดินไปหาพี่ล่ากับพี่เฟยค่ะ กินมะม่วง วันนี้สอบก็รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะ ถามว่ายากไหมก็ ยากๆอยู่ค่ะ แต่ก็พอได้ค่ะ แต่ก็พอทำได้ แต่ไม่รู้จะถูกไหมทำอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะคะ ผมหนูยังไม่ได้มัด <laughs> ผมหนูยุ่งแฮงคือถ้าหนูเรียนหนังสือผมหนูจะแบบยุ่งยุ่งเยิมเยิมมากๆเลยค่ะ ใช่ ผมก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> นั่นแหละค่ะ ส่วนพี่ๆเขากำลังหามะม่วงกันอยู่ ส่วน หนูเดี๋ยวกลับไปหนูก็จะไลฟ์สดด้วย แล้วก็ลงคลิปแล้วก็ไลฟ์สดด้วยค่ะ ลงคลิปแล้วก็ไลฟ์สดแล้วก็ เรียนอีก เพราะว่าหนูเรียนภาษาจีนด้วย แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะเรียนหนักนะคะ ถ้าหนูไม่ได้ ไม่ อะไรไม่ทันหนูก็กราบขอโทษด้วยนะคะ ถ้าหนูไม่ได้ตอบ ส่วนเรื่องเว็บพนันพ่อก็เป็นห่วงว่าเมื่อคืนพ่อก็โทรมาว่า เฮ้ยตุ๊กตา อันเมื่อคืนนี่นะ ผิดกฎหมายบ่อย่างเงี้ยเออพ่อว่าทำไมถึงมีเขามาเม้นทำไมถึงมีเม้นหนูก็เลยบอกพ่อว่า โอ้พ่อคะซึ่งไม่ได้มีแค่แบบ ก็หนูก็บอกพ่อว่าพ่อคะมันไม่ได้มีแค่ช่องหนูที่โดนคือช่องอื่นๆก็โดนเหมือนกันหนูเองก็พยายามไปหาลบๆพวกเม้นต์การพนันแล้วค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่อยากให้มีในช่องหนูเพราะว่าไม่ค่อยโอเคแล้วมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวหนูไปหามะม่วงกับเพื่อนก่อนนะคะ อันนี้พวกหนูได้มะม่วงมาแล้วนะคะ
พวกหนูไปลักนะ
ขโมย หนูไม่ได้ขโมยค่ะเพราะคนอื่นก็เอา หนูเอาให้เห็นไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมยยุงกัดแขนเมื่อกี้นะ อันนี้เอามะม่วงมาล้างแล้วก็จะพากันไปกินส้ม
Finish ขั้นตอนที่ว่า finish แล้วมั้ง ไป
ไป Let's go
ไปปั่นจักรยานกันมา
It's มะม่วง
เราจะไปหน้าสระปลาค่ะเธอจะไปไหนไปนี่ค่ะไปทางนี้ค่ะ
ไปทางไหน อ๋อ I sorry I forget Let's go
ไปที่ปั้น
ก็ต้องผู้หนึ่งปั่นตัว
ใช่เราจะเดินเป็นเพื่อนน้องกว่าน้องร้องไห้
แต่กลัวน้องร้องไห้เป็นไงบ้างคะได้มะม่วง
ยุงกัดค่ะแล้วก็ดีใจมากเราจะได้กินมะม่วง
เราจะไปกินที่ไหนนะเนี่ย
อร่อยมะม่วงอร่อยหน้าสระบอนสระปลาไง
หรอ
แต่ว่าเราใส่กางเกงสั้นไม่เป็นไรเนาะ
หนู
เพราะว่าเราขาเรามันผู้ชายอยู่แล้ว
Hey you where you go
เธอดูนั่นตุ๊กตาตัวเยอะ มาก
What is this ข้างหลังฮะแต่ตุ๊กตาตัวใหญ่เนาะ
อ้าว ทำไมตัวนี้ไม่ล้างอ่ะ
สบายดี
เอ้า
ดีค่ะ
ໄປລັກບັກມ່ວງມາເອື້ອຍ. ເດ້ ຂ້າງໆຫັ້ນເດ້. ລັກບັກມ່ວງມາພໍລ້າງນ້ຳຈະລ້າງ.
ເພິ່ນກໍກິນເບິດແລ້ວເນາະ. ເພິ່ນມາເຮັດເພິ່ນກິນເບິດແຫຼະ.
ມີສ່ຳນີ້ ມັນກຳລັງແຍ່. ອຸ້ຍ ພູເຂົາບໍ່ລ້າງແຕ່ໄຫນ.
ພູເຂົາอะไรล่ะ หมู่นำกันนี่แบบ
กันตลอด
อันนี้อยู่ด้วยกันตลอด แล้วมีการมาบอกคนที่อยู่ด้วยกันด้วย ได้ยินข่าว
ຢາກບອກນະຫວຍ. เออ โอ้ ฮู้ซ่าก่อนนู้น เสียใจ เสียใจด้วย
ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ.
เธอ ยังไม่มีใครรู้ แค่ตุ๊กตา
แค่ตุ๊กตา
ใช่
ไป เดี๋ยวเราไปหานั่งกินมะม่วงก่อน
ยังคุยเอง
ອັນນີ້ພາກັນມາຍ່າງເດ້ ປົກກະຕິບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ມາຍ່າງດອກ.
เดี๋ยวเธอก็รู้
ບ້ານເຈົ້າຖືວ່າ ເບິ່ງ ເຊັດອອກ ເຊັດອອກ ເຊັດຄວາມສວຍອອກເລັວ. ມີກະດາດທິຊຊູບໍ່?
ມີ ມີ ມີ
ເອົາເຟີຍເອີຍ.
ໂອ້ຍ ຄະແນນອັນໃຫຍ່ເດ້.
ກໍວ່າ ກູຈະເປັນຂີ້ ຄືໜາວນີ້
ເຢ
ອີເຫັນບໍ່? ໂອ້ ດຶງບໍ່ໄຫວ ນ້ອງຂີ້ເດ້ ເອີ ຈີ
ເອົານ້ຳມາ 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 ມັນຕິດ
ອີ ຕຸກຕາ
ອອກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ນ້ອງຂີ້ໃສ່ຫົວ ຂີ້ໃສ່ຫຼັງອາເຟີຍຖືກຫົວພ້ອມ.
ຊົວແທ້ບໍ່?
ເອົານ້ຳມາຕຸກ
ເອົານ້ຳມາເທນ້ຳໃສ່
ເອົາ ຈັບ ຈັບອັນໜຶ່ງ
ຖິ້ມນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຢາກຈະມີຂີ້.
ໂອ້ຍເນາະ
ອາເຟີຍເອີຍ ອີຫຼ້າ
ເຊັດຫົວກ່ອນໄດ້ບໍ່?
ເຊັດຫົວກ່ອນ ເຊັດຫຼັງກັບເຊັດຫົວ ເຊັດຜົມຂ້າງໜ້າ ພີ່ມີຢູ່ຂ້າງໜ້າ ພີ່ກ້ອນໃຫຍ່ ເຊັດອອກເມື່ອກີ້ນີ້. ອ່ະ ເອົາກະດາດທິຊຊູອີກ.
ໂອ້ຍ ສວຍ.
ອາເຟີຍເອີຍ ຂຶ້ນຕົ້ນບັກມ່ວງບໍ່ເຮັດເປັນຫຍັງ. ເອົານ້ຳໃສ່ແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຄືເອົາເຟີຍຕີນອອກ.
ໃສ່ວະ
ນີ້ແຖວນີ້ ແຖວນີ້ ນີ້ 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 ໝ່ອງນີ້ເອີຍ ເອີ.
ອີຫຼ້າຄຳແພງ
ອີຫຼ້າຄຳແພງຂອງອ້າຍ. ໂພດໂພ ຊົ່ວຕາ ຊົ່ວໂພດ.
ເອົາເຊັດ
ໄປ
ກໍຖືກຫຼາຍມອງແທ້.
ເຫຼືອໃຈເດ້ ໂອ້ຍ.
ອີຕົນກັບອີຕົນຍັງຫົວກັນ.
ເອີ ຂໍໂທດເດີ
ອີຕົນໄດ້ແຕ່ກໍຍັງຫົວເວີຍ.
ເອີ ມັນບໍ່ໄຫວອີ່ຫຼີວະ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ.
ຈັ່ງແມ່ນບໍ່ມີມາລະຍາດ ຂີ້ສະ ຂີ້ສາ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າເຊັດອັນ ເຊັດຖືກຂີ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍເອົານີ້ໃສ່ ແລ້ວກໍເອົາຂອບອັນນີ້ເທື່ອອີກ <laughs> ແລ້ວເຮົາກໍກິນມັນນັ້ນນະ.
ດີແລ້ວທີ່ຊື້ມານີ້.
ເຟີຍເອີຍ
ສວຍຫຍັງແທ້ບໍ່? ສວຍຕົ້ນເດືອນເລີຍບໍ່?
เช้าวันถัดมาไปเรียนต่อกันค่ะ จากนั้นก็ไปทำการบ้านในห้องสมุด
เออ นี่นะคะ ตอนนี้น้องเตงก็เลิกเรียนแล้วนะคะ คือวันนี้วันถัดมาจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ตื่นไปสอบ แล้วก็ตอนเย็นก็มากินมะม่วงกับพี่ๆ เขามา 1 ชั่วโมงก็กลับขึ้นห้อง แล้วก็ทำการบ้านแล้วก็เรียนอะไรเนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ปิดคลิป วันนี้ก็กลับมาเรียน วันนี้ตอนเช้าก็ไปเรียน แล้วก็เรียนเขียนงานส่งอาจารย์ แล้วก็เนี่ยเพิ่งเลิกเรียน แล้วก็มาไลฟ์สดในติ๊กต็อกแป๊บหนึ่ง แล้วก็เนี่ยค่ะ เพิ่งมาถึง เอ้ย เพิ่งมาได้มาจับกล้องแล้วก็ได้มาปิดคลิปนะคะ เดี๋ยวหนูก็เดี๋ยวขอตัวไปเรียนอีกแล้วค่ะ ชีวิตช่วงนี้ก็อยู่ในวนๆ ประมาณนี้นะคะ เรียนประมาณนู่นนี่ แต่จะไม่ให้ถ่ายคลิปเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคลิปก็คือรายได้ของหนู ถ้าหนูไม่ทำคลิปด้วยมันก็ไม่มีรายได้ หนูก็ต้องทำคลิปอะไรด้วยค่ะ ก็สู้ๆ พยายามบอกตัวเองเสมอว่าอดทนนะ เดี๋ยวเธอตั้งใจเรียนในช่วงนี้ เธอเหนื่อยๆ ในช่วงนี้ เดี๋ยววันข้างหน้าเธอก็จะสบาย ถึงไม่สบายก็หน้าที่เราเป็นยังไงเราก็ทำให้มันเต็มที่นะคะ เหนื่อยก็ไม่เป็นไร อดทนไปก่อน คิดว่าเพื่ออนาคตที่ดี แล้วหนูก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งหนูต้องมีอนาคตที่ดี มีงานที่ดี ที่สามารถดูแลพ่อกับแม่ได้ค่ะ สู้ๆ พี่ๆ ก็สู้ๆ นะคะ หนูเองดีใจที่มีคนไทยที่เป็น FC ทั้งคนลาวด้วยคนไทยด้วย คอยให้กำลังใจนะคะ แต่กำลังใจที่ดีที่สุดก็เป็นกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำลังใจหนูมาโดยตลอด แล้วก็กำลังใจจากพี่ๆ ทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวหนู เหมือนครอบครัวหนูเลยแหละ ที่คอยให้กำลังใจและบอกสอนหนูมาโดยตลอด เดี๋ยวหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเตงขอตัวลาไปก่อนค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนเด้อ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี แล้วก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากพี่ๆ FC ทุกคนกดติดตามเพจ Facebook หนูด้วยนะคะ ตอนนี้มีผู้ติดตาม 1,900 คนแล้วค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งช่องทางด้วยเด้อ